พี่น้องกำลังสิลงไปเช็คเอาท์แล้ว เออ แต่ว่าเจ้านายบ่ทันได้มาดอก รอเรามาฮับ เราบอกว่าบ่ายโมง แต่ว่าตอนนี้เหลืออีกสิบห้านาทีสิบ่ายโมง ลงไปถาเราข้างล่างก่อน เมื่อกี้แม่บ้านมาเคาะประตูก๊อกก๊อกว่าซั่น เออ โอ้ย ย่านว่าซั่น เราเว้านำแหม โอ้ยข่อยละซี้แต่มือแกแดแกแดนั่นแหล้วข่อยย้านเราฟังข่อยบ่รู้เรื่อง ข่อยก็ว่าวัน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 ข่อยว่าจั่งซี้แหม เออข่อยไปเช็คเอาท์ก่อนเด้อบัดนี้ บ๊ายบาย พี่น้องข่อยลงมาถ่าเจ้านายแล้ว เจ้านายทันได้มาอยู่ เราส่งข้อความมาเราบอกว่า เราสิมาฮอดสามอีกสามสิบนาทีว่าซั่นข่อยเอากุญแจมาคืนเขาเจ้าแหม ข่อยละฟ้าวยื่นให้เขาเจ้าเลยข่อยย้านเขาเจ้าถามข่อยหลาย แต่ปานนั้นก็ยังกุมถามข่อยอยู่ เออ บัดทีนี้ข่อยย่างมาหาโต๊ะนั่งแหม อันข่อยเห็นอยู่โต๊ะเขาเจ้าเขียนว่าจั่งซี้เนาะ โอ้ย ตายเฮ็ดจั่งใดล่ะบัดทีนี้ สิไปถามเขาเจ้าก็เทิงย้าน ตัดสินใจหนึ่งสองสาม ไปถามเพิ่นแหม เออ ดีอยู่เขาเจ้าเข้าใจข่อยยังวะ เออ ไปแล้วพี่น้อง มาบอกข่าว